insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อิทธิฤทธิ์ อุ๊งอิ๊ง นำชัยไข่มุกเฉลิมขวัญ ชนะคู่แข่งถล่มทลาย เข้าเป้านายกอบจ.กาฬสินธุ์ คนเมืองน้ำดำ มัดจำแลนด์สไลด์เพื่อไทย คอลัมน์ท่องยุทธภพ แลนด์สไลด์กาฬสินธุ์ อุ๊งอิ๊ง นำชัย ไข่มุกเฉลิมขวัญ ชนะคู่แข่งถล่มทลาย เข้าเป้านายกอบจ.เพื่อไทยฉลุย แต่ค่ายพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยเหนื่อย เน้นขายแบรนด์อุ๊งอิ๊ง ชิงกระแสเสื้อแดง ด้วยทีมงานณัฐวุฒิใสเกื้อ เดินสายปราศัย 6 อำเภอ นี่คือปัจจัยชัยชนะของไข่มุกภาพของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ถูกทีมงานของไข่มุกเฉลิมขวัญ หล่อตระกูล ผู้สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์ นำมาใช้ติดแผ่นป้ายหาเสียง เหมือนประกาศว่าไข่มุกคือตัวแทนเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย โค้งสุดท้ายเฉลิมขวัญออกแคมเปญเลือกนายกอบจ.กาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยให้ชนะขาด พร้อมมีภาพเฉลิมขวัญคู่กับอุ๊งอิ๊งผลการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.กาฬสินธุ์เมื่อ 14 สิงหาคม 2565 ปรากฏว่าไข่มุก เฉลิมขวัญ หล่อตระกูล พรรคเพื่อไทย ชนะชานุวัฒน์วรามิตร อดีตนายกอบจ.กาฬสินธุ์ โดยมีคะแนนทิ้งห่างชานุวัฒน์หลายหมื่นคะแนนอันหนึ่งผลการเลือกตั้งนายกอบจ.กาฬสินธุ์ปลายปี 2563 ชานุวัฒน์วรามิตรได้ 230,475 คะแนน ชนะเฉลิมขวัญหล่อตระกูลได้ 198,430 คะแนน ปัจจัยชนะหนที่แล้วไม่มีอุ๊งอิ๊งเป็นจุดขาย ไข่มุกเฉลิมขวัญจึงพ่ายชานุวัฒน์วรามิตร บ้านใหญ่กมาลาไสยสำหรับชัยชนะในการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.กาฬสินธุ์ของไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลมีหลายเหตุปัจจัย ประการแรกกระแสอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยทำให้ชาวกาฬสินธุ์ตื่นตัวออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อีกด้านหนึ่งการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.กาฬสินธุ์หนนี้ถูกยกระดับให้เป็นศึกสองขั้วระหว่างพวกไม่เอาประยุทธ์กับพวกหนุนประยุทธ์ประการที่2 ณัฐวุฒิใสเกื้อ ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยนำคณะแกนนำนปช.มาช่วยไข่มุกเฉลิมขวัญลุยหาเสียงช่วง 10 ถึง 11 สิงหาคมนี้ เปิดเวทีปราศัย 6 อำเภอ ซึ่งแต่ละเวทีมีคนเสื้อแดงมาร่วมนับพันคน เวทีเต้น ณัฐวุฒิประกาศขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาพ้นจากนายกและมีกระแสตอบรับจากคนเสื้อแดงเป็นอย่างดี ประการที่ 3 ทีมเพื่อไทยเมืองกาฬสินธุ์มีความเป็นเอกภาพไม่มีสสคนไหนกล้าแตกแถวเพราะเห็นภาพอุ๊งอิ๊งประกบไข่มุกเฉลิมขวัญแสดงว่านายใหญ่เอาจริงเที่ยวนี้ สำหรับสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทย 5 คน ประกอบด้วยบุญรื่นศรีทเรศ เขต 1 วีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ เขต 2 คมเดชชัยศิวามงคล เขต 3 พีรเพชรสิริกุล เขต 4 และประเสริฐบุญเรือง เขต 5 สมัยหน้ากาฬสินธุ์จะมีสสเพิ่มเป็น 6 คน ก็คาดหมายว่าพรรคเพื่อไทยคงชนะยกจังหวัดอีกครั้ง ชัยชนะของไข่มุกเฉลิมขวัญ พูดได้ว่านี่คือฉันทามติ คนเมืองน้ำดำ ฝากมัดแลนด์สไลด์ให้อุ๊งอิ๊ง หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ศึกนายกอบจ.กาฬสินธุ์ปลายปี 63 เสี่ยโด่งชานุวัฒน์ชนะไข่มุกพรรคเพื่อไทย เพราะได้พันธมิตรการเมืองจากหลายพรรคอาทิ วิรัต พิมพนิต ที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคม พรรคภูมิใจไทย เจ๊นางวันเพ็ญ เศรษฐรักษา พรรคไทยสร้างไทย และอื่นๆ นัยว่าพันธมิตรเสี่ยโด่งบางคนถอนตัว เพราะย้ายออกจากภูมิใจไทยไปสังกัดพรรคใหม่ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ จึงไม่กล้าขยับเกรงชาวบ้านต่อต้าน สรุปว่าการเลือกตั้งซ่อมหนนี้ เสี่ยโด่งฝากกระแสอุ๊งอิ๊ง และเพื่อไทยแลนด์สไลด์ไม่ไหว ยิ่งมีเสี่ยเต้นณัฐวุฒิมาเดินสายปราศัย ยิ่งตอกย้ำแดงทั้งแผ่นดิน อนาคตเสี่ยโด่งชานุวัฒน์จะลุยการเมืองสนามใหญ่ต่ออีกหรือไม่ เพราะเลือกตั้งปี 62 เสี่ยโด่งลงสนามสสในสีเสื้อพลังประชารัฐ โดยการประสานงานของพลเอกธัญญาเกียรติสาร สายตรงบ้านป่ารอยต่อ แต่เสี่ยโด่งสอบตกได้แค่ 16,000 แต้มความพ่ายแพ้ของเสี่ยโด่งยังส่งผลสะเทือนถึงเสี่ยหนู วิรัต พิมพนิต ที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคม พรรคภูมิใจไทย ในฐานะกุนซือใหญ่ของเสี่ยโด่ง คงหนาวสะท้านไปทั้งพรรคเป็นแน่ มัดจำแลนด์สไลด์ เต้นณัฐวุฒิ ลุยหาเสียงนายกอบจ.กาฬสินธุ์ เจอเกม แดงเทียมแดง บ้านใหญ่สายเพื่อไทย เสี่ยงพ่ายบ้านใหญ่สายลุงป้อม สะเทือนกระแสอุ๊งอิ๊งในอีสาน วันที่ 10-11 สิงหาคม 2565 ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ผอ.ครอบครัวเพื่อไทย นำแกนนำนปช.ลุยเมืองน้ำดำ 6 อำเภอ หาเสียงช่วยเฉลิมขวัญหล่อตระกูล ผู้สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์ พรรคเพื่อไทย เนื่องจากศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาให้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.กาฬสินธุ์ใหม่ กกต.จึงกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 เป็นวันเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.กาฬสินธุ์ ปรากฏว่าคู่แข่งหน้าเดิมลงสนามวัดฝีมือกันอีกครั้ง ศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่ศึกเดิมพันของบ้านใหญ่หล่อตระกูลอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กับบ้านใหญ่วรามิตรอำเภอกมลาไสยเท่านั้นหากยังเป็นบททดสอบเพื่อไทยแลนด์สไลด์อีกด้วยเพราะมีเดิมพันแลนด์สไลด์เต้นณัฐวุฒิจึงนำทีมนปช.ลุยโค้งสุดท้ายปลุกคนเสื้อแดงกาฬสินธุ์ให้ออกมาเลือกไข่มุกเฉลิมขวัญสมรภูมิเลือกตั้งเมืองน้ำดำตั้งแต่ปี 44 จนถึงปี 62 พรรคในเครือข่ายทักษิณชนะเลือกตั้งยกจังหวัดมาตลอดแต่ทำไมเพื่อไทยจึงพ่ายเลือกตั้งนายกอบจ.สมัยที่แล้ว ยงยุทธหล่อตระกูลบิดาของไข่มุกเป็นนายกอบจ.ในยุคไทยรักไทย2สมัยซ้อนแต่ปี 51 ยงยุทธหลีกทางให้ชม้อยวรามิตรได้เป็นนายกอบจ.กาฬสินธุ์สมัยหนึ่งต่อมาชม้อยวรามิตรบ้านใหญ่อำเภอกมลาไสยแยกตัวออกจากค่ายทักษิณในปี 2555 ยงยุทธหล่อตระกูลกลับมาชนะชานุวัฒน์วรามิตรลูกชายแม่ชม้อยได้เป็นนายกอบจ.กาฬสินธุ์สมัยที่3ปลายปี 63 ยงยุทธส่งลูกสาวไข่มุกเฉลิมขวัญลงสนามแต่เจอกระแสไข่มุกไม่ใช่แดงแท้แถมมีสสเพื่อไทยบางคนใส่เกียร์ว่างบ้านใหญ่หล่อตระกูลจึงพบกับความปราชัย ฉะนั้นทุกเวทีปราศัยหาเสียงโค้งสุดท้าย 6 อำเภอณัฐวุฒิจึงย้ำว่าไข่มุกเป็นเลือดเนื้อเพื่อไทยตัวจริงและตัวเขามาหาเสียงช่วยก็ในนามผอ.ครอบครัวเพื่อไทย เต้นณัฐวุฒิมีเดิมพันเพื่อไทยแลนด์สไลด์จึงอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เพราะมีแนวโน้มว่าทีมบ้านใหญ่หล่อตระกูลจะพ่ายทีมบ้านใหญ่วรามิตรด้วยเหตุนี้ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยจึงต้องบินด่วนมาเมืองน้ำดำในศึกนายกอบจ.หนที่แล้วเสี่ยโด่งมีพันธมิตรการเมืองจากหลายพรรคอาทิวิรัต พิมพนิตที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคมพรรคภูมิใจไทยเจ๊นางวันเพ็ญเศรษฐรักษาพรรคไทยสร้างไทยและอื่นๆตระกูลวรามิตรมีธุรกิจโรงสีไฟกาฬสินธุ์รุ่งเรืองอำเภอกมลาไสยและภัทราวรามิตรอดีตสสกาฬสินธุ์พรรคไทยรักไทยปัจจุบันภัทราเป็นสวสายบ้านป่ารอยต่อ ถ้าเสี่ยโด่งชนะอีกครั้งน่าจะเกิดจากปฏิบัติการสามัคคีขั้วตรงข้ามเพื่อไทยดับฝันอุ๊งอิ๊งแลนด์สไลด์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ